ดูควันหลงของฟุตบอลเอเชียนคัพหน่อยนะครับในรอบที่เป็นรอบคัดเลือกนะครับระหว่างโอมานกับอินโดนีเซีย โอมานเนี่ยนำอินโดอยู่2-1แต่ว่าแฟนบอลคนหนึ่งนะฮะชื่อว่าเฮนดี้มูยาดีเนี่ยอายุ 25 ปีทนไม่ไหวฮะทำไมฟอร์มของทีมตัวเองไม่ดีเลยเข้าไปกระชากบอลลากมาถึงกรอบเขตโทษยิงฮะ
ยิงเอง
ไปไม่ได้ ตำรวจมาลากคอไป
แล้วก็ถูกล็อกตัวไปในที่สุด
คือขัดใจอ่ะทำไมผลงานของทีมเป็นแบบนี้แล้ว
อา
ระวังนะ
คลิปนี้เนี่ยก็ถูกนำลง YouTube นะฮะคนเข้ามาดูเต็มไปหมดเลยแล้วก็ใหญ่ๆทำนองบอกว่าโอ้โหฟอร์มของทีมอินโดเนี่ยบูดแบบนี้เนี่ยดึงนายมูฮาดี้เนี่ยมาเป็นทีมชาติดีกว่า
ค่ะ โอ้ยิ่งถ้าเมื่อกี้ถ้าเตะเข้าไปนะโอ้โฮ
โอ้ฮาเลยใช่ไหม
ฮาเลย
ของไทยเราอย่าเลียนแบบนะฮะ <laughs> อย่าเลียนนะฮะต้องเตือนไว้ก่อนนะฮะ
โอ้โฮ
พอพูดถึง
นี่ฮะกระชากออกปีกนะ <laughs> โอ้โห
เขาก็เก่งนะฝีมือนะ
คนงงหรือเปล่า
อา
ตำรวจจะรวบตำรวจจะรวบ
ดูดิ ตำรวจจะรวบ
ตำรวจตามไม่ทัน
ไอ้ที่
ตำรวจยังปล่อยให้ยิงก่อนอ่ะ
โอ้โห
<laughs> ตำรวจบอกเขาอยากรู้เหมือนกัน
ผู้รักษาประตูก็เซฟไปก่อนดีกว่าเผื่อเหลือเผื่อขาด
เออ <chuckles> ปิดท้ายพาไปดูเรื่องแปลกๆนะ
ครับ